สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพอนหัวย่างคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เที่ยงหน้าคือเก่าเนาะกะสุผู้ชายเพิ่นการไปขุดพังลักหัวอันสิเฮ็ดหัวปลูกผลไม้แต่พี่น้องกะมาเมื่อยๆเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามเที่ยงและเอื้อยเพิ่นกะเป็นคนลงมือเตรียมก่อนแหละเนาะกะไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดเมนูใดกินเที่ยงมื้อนี้เนาะตอนนี้เพิ่นก็ลงมืออยู่เนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังในเมนูนี่
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู แกงยำหยวงยำหยวงหรือว่าพวกแบบ เอ็นเอินแบบงัวนะพี่น้องเนาะ
พวกเอ็นอิหยังงัวแหละเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็สิปรุงเพราะว่าเพิ่นก็ต้มไว้เฮิงเติบเลยให้มันเปื่อยๆเนาะ
ก็คือสิยังบ่เปื่อยดอกพี่น้องเอ้ยนี่เด้นี่ หยาบเป็นหยาบได้นี่
พวกเอ็นพวกอิหยังสารพัดมันหั้นน่ะ
พวกเป็นเอ็นอ้อยเอ็นหยังหั้นเด้ปกติต้องต้มหลายๆชั่วโมงแล้วจังอันนั้นมันจังแซ่บนี่นะ
อันนี้เราผัด มาต้มมันในเวลาสั้นๆเนาะ
แม่น
หิวข้าวแล้ว
เอ็นวัว
ติดแขวครับ เข้าแขวครับ
ปวดแข้วตุบๆอยู่แล้วกินแล้ว แล่นเข้าแข้ว
อันนี้ใส่พริกลงไปก่อน
เพิ่นสิแกงเนาะพี่น้อง กับสิซี้นสดมันแพงพี่น้องบ่มีเงินหลายขนาดนั้น หลายคน
ใส่เห็ดพร้อมนะ
กินเอ็นมันน่ะพี่น้อง เห็ด
ใส่เห็ด
ในนี้ก็สิมีเห็ดแล้วก็อัน มีผักบัวหรือว่าต้นหอมเนาะ
บัวจะไหนผักบัวที่ใส่น้ำลัง ใส่เห็ดลงไปก่อน
แกงเอ็นงัวพี่น้อง พวกเอ็นพวกอันว่าซี้นก็บ่เทิงกับซี้นพวก
ยับหน่วงมันจวงมันเตียงมัน
ย่วงๆเหี่ยงๆอิหยังมันหั้นนะ
โมเมนซีนนะยับหน่วงมันเลยแหละ
แกงพี่น้อง
เป็น
ซ้ำฮอดอาหารหมาเขาซ้ำเนาะ
<laughs>
อาหารหมาเขายังดีกว่านี้
พ่อเพิ่นเอาบ่ซ้ำเพิ่นอาหารมาคนรวย <laughs> แม่นแล้วคนมีเงิน เอาส่ำนี้ก็ยังบ่ค่อยได้กินเนาะโอ้ยนาน
จะเฮิงเลยเนี่ย
เดี๋ยวเฮิงแล้วบ่ได้กินนี่ ส่ำนี้ก็ ยังบ่ค่อยได้กินแล้วนะ ก็สิปรุงใส่เกลือเนาะ
เกลือจังหน่อย
เกลือแป้งนัวพี่น้อง พริกกับข้าวเบื่อเพิ่นก็ตำใส่ไปก่อนหน้านั้นน่ะเนาะ ข้าวเที่ยงให้อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็ยังแห้งแล้งคือเก่าฝนก็ยังบ่ตกคือเก่าเบิ่งแหน่พวก
กินข้าวเที่ยง เมื่อ
ข้าวเหี่ยวเบ
อื่นนี่แหิละฝนสิตกวันศิลวันพระ
ด แม่นบ่ว่างหันวันสิ้นดับส่ำใดบ่เห็นตกซะม้อย คาดเดาไว้ก็ว่าสิ้นดับเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็เต็กแล้ววันสิ้นเพลง
เนาะ ฝนตกแต่วันศิลเพ็งงวดที่แล้วจนเพ็งอีกงวดมื้ออื่นนี่
บ่ มื้ออื่นนี่ครบเดือน
เดือนหนึ่งแหละ
ครบ1เดือนพอดีมื้ออื่นเนาะฝนบ่ตก
ครบ1 เดือนเลยเด้
เจ้าพ่อมันจังแห้งน้ำในไหนาบ่มีจังไห้เลย น้ำนองก็เพียงแต่หน้าแข้งนองลุ่มเลย ใส่ปลาแดกลงไปเนาะพี่น้อง เดือนหนึ่งแล้วฝนบ่ตก ก็แม่นแล้วซะ จักแลอาจสิครบเดือนอาจสิตกก็มีได้ เบิ่งหน้าตากันเลยนะพี่น้อง
หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ
แกงยำหยวงงัว
นี่เด้
เอ็นงัวใส่กับ เห็ด ใส่กับผักเนาะ หอมกุ้มๆ หอม ถ้าแม่นงัวแล้วแม่นหอมโลดนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ย้ายมาดังอยู่เทิงเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็สิเอาอันผักบัวลงไปเนาะหรือว่าต้นหอมลงไปแหละ หอมกุ้มกุ้มพี่น้อง
แกงกระดูก แกงยำหยวง
แกงกระดูกงัวเอ็นงัวอิหยังสารพัดงัวที่บ่แม่นเนื้องัวเลยพี่น้อง มันก็แซ่บได้ถ้าผู้ใดแข้วดีดอกว่า
ต้องต้มเฮิงๆเนาะ เฮิ
ให้มันเปื่อยจักหน่อยเนาะ
ง 2-3 ชั่วโมงมันจัง อันน่ะ
เปื่อยๆนะ
เปื่อยกินจะแซ่บ
คำบ่สิคำแบบบ่เฮิงนี่พอดีแบบติดแข้ว
นี่เด้หน้าตานี่เด้
นี่ตอนมันพี่น้องค่ะเด้พอได้แห่นค่ะเด้เนาะนี่
บ่มีกระดูกได้แต่ว่ามันเป็นเอ็น
บ่มีกระดูกมันหันแบบว่าแนวหยาบๆจักหน่อยหั้นนะ เอ็นมันแล้วก็ผสมกับ อิหยังมันมาหั่นแหละ
คนให้ผักมันไปหากันก่อน
โอ้ยส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นอันแก
ล้างมือล้างตีเด้อ
งซี้นงัวหรือว่าอัน
อาหารอย่างเดียวมัน
พวกอัน
คักเลย
เอ็นงัวอิหยังงัวแหละเนาะพี่น้องก็แล้วแหละเนาะมีอย่างเดียวของกินก็ได้พี่น้องมื้อนี้ก็สิแยกเป็นซองโตกนั่นแหละเนาะ ตอนนี้จุ่มนี่ก็กินแล้วเนาะพี่น้อง
เด้อพี่น้องกินข้าว
กินข้าวกันเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็สิมีแม่พ่อแล้วก็เอื้อยแล้วก็
เล่นนั่นน่ะ เดี๋ยว
น้าบ่าวเนาะแล้วก็หลาน
แกงเอ็น
เอ้า
น้าบ่าวเพิ่นก็มาขุดลักหัวซอยอะไรพี่น้อง
อยากกินข้าวแห้งบ่
หิวข้าวแห้งลงมือเนาะ
ยำบ่แล้ว
ทางนี้ก็สองหนุ่มเพิ่นก็ หิวข้าวแห้งเฮ็ดเวียกเมื่อยๆพี่น้องขุดลักหัว
นี่พี่น้อง เดินข่าวกันเด้อ
สวัสดี
ดินมัน
มาได้กินข้าวมือเด้อ
ก็แข็งแล้วก็มันอากาศมันก็แดดร้อนหลายแหละเนาะ
ลองเอาไปซื้อหมูกระดูกหมูวะ
เฮาก็สิไปหากินข้าวเนาะ สิข้าวจุ่มนี่แหละพี่น้องข้าวจุ่มนะเดี๋ยวข้าวบ่ได้คนเต็มแล้วเนาะ
ถึงนี่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเด้อ อาหารแซ่บเลยพี่น้องหอมกุ้มๆนี่เนาะ
มือกินชิ้นงัวแต่นั้น
7-8 ต้น
หลายเดือนนะ
บ่วงคือเกินมันบ่วงพ่อบ่นะหั่น
ได้ละล้านหนึ่ง
บ่ได้กินชิ้นงัวแต่เฮิงแล้ววะ แต่หอมแซ่บแล้วชิ้นงัว บุญเนาะ
ผมบุญขาวๆเลย
ไม่รู้ก็เกิดหลายเลย
บุญอันนี้แล้ว
ชอบ
แต่หัดค่าแขวขึ้นจริงงัว ค่าแขวเก่งมัน
งานจริงลายกระปาม
นี่แต่คนหิวข้าวใส่บุบบับบุบบับพี่น้อง
เอา
ผักขี้ริ้วมันได้เนาะ ซอยจุปะ
ท่านบักมุมดอก กินไปกินมาลืมเอาปิ้งไก่มากิน ปิ้งไก่ซื้อเนาะพี่น้องไม่ได้ปิ้งเองเนาะ
โอ้ลมเย็นมาเลยเด้อ ฝนจะลงแล้ว ฝนจะตกแล้ว
ต้มสึ่งแหละ ตกดอกนะ ตกก็แห้งดีนะเนาะ อะไร อะไร มาจกเอาที่บ่พอบ่ มาพี่จี้นะหันคนลายละ มันฮ้อนกินยาก ค่อยๆกิน
เฮ็ด ขอแข็งนี่
พอดีข้าวคักเนาะ
เดี๋ยวมันมีหนัง ดึงมากับบ้าน โอ้เกิดนี้ที่ทำ ทำนี้ที่
มาเด้อมาเด้อ มาซาเบิดเด้อ
เอาอีกบ่ข้าวค่ะ
เบิดแล้วบ่เบิดไปอีกเดี๋ยวก็ได้
นี่ไปดูไป
มาเข้าทางนี้อีกแล้ว เข้าทางนั้นเบิด
เอาทางนั้นเบิดแซ่บหลายเมื่อยๆเนาะวันนี้ มาเข้าวงนี้เด้อพี่น้อง ฟังหาคนหลายเนาะ
ไปเอามากระทุยมาตำมากระปุ้นก่อน
แกะเอามันเนาะ กินก็เป็นกล่อง
มันเป็นแบบเบิ่งหน้าสัตว์กับกลาง 5 ล้าน
ก็กินน่ะกินน่ะ
แพงเอาไปซื้อ หน้าหันประพรเอาไปขาย ทำพระเจ้า
เย็นมันนี่ต้องตุนให้มัน
แพงเกิน
ไปซีบ่อันก็จะเห็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ เอ็น
แล้วก็ต้ม ต้มมันเปื่อย แล้วก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแบบ
อันนี้ก็บอก
ลองครับ
เอ็นผสมติดเนื้อเนาะเอ็นนะ
คือเอ็นอ้อย มันเอ็นแก้ว
ผักเลย
ต้มคือประตูเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวให้แล้วเนาะ
หลายๆชั่วโมง ตุนบ่เนี่ย ตุนหลายๆชั่วโมง แซ่บ
เจ้าใส่นมข้นเนาะ
พูดนะกะ
นมยัง
แม่มาพี่
ใส่นมสด
มันชดคาร์เนชั่น
เมียบ้านใด
เอาให้มันหอย
ใส่ซอสหอยนางรม
นะแถว
ก็ช่วย
ใกล้มือใหม่
ใบเตยบอกเห็นเราชื่อ
เบิดแล้วเนี่ยมันก็ยังเลย
อันพักโรยหน้ากะผักหอมเปรย์เนาะ
เอาเข้าเบิด
มีการเข่าเบิดเกิดขึ้นพี่น้องวันนี้ <laughs> มาจกเอาข้าว
ของกินแซ่บบ่
เอาแซ่บแรงเฮิงเลยกินเดินหนึ่งเนาะ
บ่ได้กินจักเทื่อเนาะ
มีคนหิวใช่ไหม
มีเพิ่ม
ขนาดเอ็นได้เนี่ย
นัดเอ็น
เขา
คันซีนสิขนาดได้
ข้าวเต็มมวยกับเบิดได้
เมื่อแถวเมืองใหม่
หนึ่งข้าวจนเต็มมวย
คือว่า
หมึงมุมแหนถุงขาดปั๊ด
ปากซ่องว่า
ร้อยให้มังวงกับพอแห้งเดี๋ยวดิ
ไม่ถูก
เบิดแล้วข้าว
เอานี่ปลาเนี่ยนะ
ถุงมันเห็ดขาดไปถุงแดงใส่ปิ้งไก่ครับ
เคยหม้อ
ปิวตกแล้วข่อยวางไว้
ขาดเบิดละ
บักมุมไหลไก่
บนเรื่องอะไรนะ
ผู้อื่นหย่าไปเลยเรือแต่ช่องพ่อเมียกินหลายพี่น้อง หิวเก่าแฮง
โอ้ยเพื่อนอีกแล้วนะกัน
ตอนนี้เราก็กินอิ่มเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำนี้กันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง
ว่างั้นเธอกูต้องเอาหอยวะกูว่า น้ำเป็น มันจะแน่
พบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
มันชอบดำนานั่นแล้วให้ดำนาดำ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
มาดีพี่น้อง